มายังเขตลาวากันต่อ อ่ะ อันบาว กลับมาต่อ เอารางวัลใหญ่ก่อนใช่ครับ ต้องเอารางวัลใหญ่ก่อน มันเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนถ้าเป็นผมตอนเนี้ยผมแม่งแบบอยากได้ทองมาก อย่างน้อยก็เดือนนี้ขอสอยค้อนสักอันสองอันก่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะแบบเลือกเป็นพวกทองเยอะๆก่อน ทางไหนที่มันได้ทองเยอะผมก็จะไปทางทองเยอะก่อนอะไรเงี้ย
成仏完了です。
ไอ้สองคนนี้มาทำอะไรเนี่ย เจ้าว่าวิดีโอของแคร็กเนี่ยเหมือนจริงเลยงั้นเหรอ ก็ทำมาเนียนนะสิ เนียนเหรอ คิดว่าไงอะ คิดว่าเนียนหรือของจริงล่ะ ถึงจะเหมือนกันยังไงแต่เสื้อเกราะของแคร็กก็เป็นของปลอมอยู่ดี อืม จริงเหรอลูก อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนู้นน่าจะต้องวนมาสินะ นี่เป็น quest quest ย่อยอีกอันหนึ่ง เขาว่าไง ช่วงนี้พนักงานของข้าขาดงานโดยไม่ลาอีกแล้วเหรอ พวกมึงอีกแล้วเหรอ พวกซักคิบัสเนี่ยมัน อืม แต่จะไปนั่งคาเฟ่อีกสักรอบจังเลย ตรงนี้มันไปได้ไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันต้องเข้าจากอีกฝั่งนึง อะไรวะเนี่ย เออ เดี๋ยวค่อยวิ่งไปดูทางนู้นก่อน อ๋อ คือเราต้องวิ่งมาทางนี้ก่อน อ๋อ คือต้องให้เขาเรียกก่อนสินะ ได้สิ ได้สิ อืม พ่ออยากจะไปบำบัดความฝันซะจริงๆ ยินดีต้อนรับสู่ดีมคลินิก ทำไมรอบนี้เป็นผู้ชายวะ ไม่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  เราสนใจแต่ซักคิบัสผู้หญิงเท่านั้น แต่แม่งทำไมมีแบบ มีแต่ซักคิบัสผู้ชายวะเดี๋ยวนี้ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างนั้นเหรอ โลกมันเปลี่ยนไปขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่ะอ่ะอ่ะลองหน่อยละกันไป เพื่อโดนดูดเลือดไปเก้าสิบอ่ะตัวนี้มีคิ้วอยู่ใช่ไหม ไป ไปสิ ได้คิ้วกลับมาไหม อ่ะ เราเราต้องเข้าให้หมดทุกอันป่ะ หรือว่าเข้าอันไหนก็ได้ แล้วก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลย แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะนะ เข้าไปให้หมดหมดเลยแล้วกัน ผูกเนคไทให้บอส ผูกเนคไทให้บอส ไอ้เหี้ย ความฝันแบบไหนวะเนี่ย ถึงว่าล่ะซักคิบัสผู้หญิงแม่งแบบติดตึม ยังเป็นเด็กน้อยอยู่จริงๆสินะ โอ้โห ไอ้พวกนี้นี่ มาทำอะไรกันที่นี่ นี่คลินิกอยู่ตรงนู้นอะไปดูดิ ลูกน้องมึงแบบ ลูกน้องมึงแบบ ไปอยู่บาร์ จะเรียกว่าบาร์ บาร์เกย์ได้ไหม พวกผู้หญิง ไปอยู่ในบาร์ของ ซักคิบัสผู้ชายหมดแล้ว โอเค ได้การ์ดมาเพิ่มหนึ่งใบ แล้วก็ คิ้วที่อยู่ตรงห้องนู้นเดี๋ยวต้องไปเก็บด้วย
これで死んでも悪霊になる心配はありませんね。
อ่ะ มา น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วที่เหลือก็ยิงยาว
仲間たちの仇。仲間たちの仇。
มันยิงเป็น Energy Field เนาะ ดูอาสวินในอนาคตเนี่ย คอมโบมัน ยิงแบบยิงโคตรรัว ตัวละครอะไรที่ยิงแล้ว ได้ต่อเนื่องแล้ววิ่งได้อะคิดดูดิ
何の意味もない。
อ่ะ พวกนี้เขาว่าอะไร สกาเวนเจอร์อาจจะวินอาจอำมหิตมาก ต่อให้ฆ่าเจ้าตรงนี้ก็คงไม่มีใครรู้อยู่ดีหรอกมั้ง จะว่าไงดีล่ะ <laughs> รู้สึกเดี๋ยวนี้เราเริ่มดิบเถื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะ รู้สึกว่าพูดจาดีๆกับไอ้คนพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไร อ่ะ เก็บตรงนี้สองอัน ปึ๊บ ตรงนี้จะเป็นบอสสลามใช่ไหม ที่เราจะเจอ อ่า เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเก็บตรงด้านบนโน้นด้วย อ่า โอเค สามสิบสองอันละ ทางเข้าบอสน่าจะมี น่าจะเป็นทางออกบอสไหม สองอัน อันเบา ไม่ใช่อันเบา นี่มันแคร็ก แคร็ก คัมแบ็ก อิสลามลาวา วิสลามมึงโหดจังวะ รู้สึกสลามเวอร์ชันนี้แม่งจะยิงแรงว่ะ
お姉さん、
ไฟมันร้อน อุ้ย
私だけ。
เฮ้ยมันแรงจริง เดี๋ยวยืน skill แบบห่างๆดีกว่า
こんなところで負けはしない。
รอแบบ combo มา
私には仲間たちの敵。
โยนไปหนึ่งที อันตรายมาก สลามตัวนี้
仲間たちの敵。
อุ้ย อื้อหือ
私に力を。
ตอนนี้แหละ ใส่ combo ไปแบบรัวๆ
仲間たちの敵。
โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่ บอสฟันนี้คิวเยอะมาก เราประมาทเกินไปด้วยแหละ เราไม่คิดว่าบอสมันจะแรงขึ้นขนาดนี้อะ ทั้งที่บอสเองก็ไม่ได้แบบถึกขนาดนั้น อ่ะ ทางออกน่าจะมีสองอันใช่ไหม โอเค เรียบร้อย ผ่าน